ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ เจ็ดร้อยหกสิบหก มีตาแต่ไม่เห็นไท่ซาน หนึ่ง คำเปรียบเปรยที่มีความหมายเหมือนกับคำว่ามีตาหามีแววไม่ไก่ได้พลอยลิงได้แก้วเห็นของที่มีค่าอยู่ตรงหน้าแต่กลับไม่รู้จัก วันรุ่งขึ้นหุ้นของบริษัทเว่ยกรุ๊ปราคาลดลงต่อเนื่องหลังจากซื้อขาย สิบ นาทีหุ้นก็ถึงขีดจำกัดล่างของวันจากนั้นหุ้นเหล่านั้นก็หยุดการซื้อขายอีกครั้ง หลังจากที่เว่ยจีรุ่ยโมโหใส่บริษัทเขาก็มุ่งหน้าไปยังบริษัทอุปกรณ์ทางการแพทย์ชวีหมิงทันทีเขารออยู่ที่ชั้น สิบสอง ก่อนเวลาเที่ยง เมื่อจางชวีหมิงเห็นเว่ยฉีรุ่ยมาถึงเร็วเกินไปเขาจึงเข้าใจเจตนาของชายคนนี้แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนอกจากเตือนเว่ยรุ่ยว่าคุณเว่ย ผู้สืบทอดตำแหน่งมีบุคลิกแปลกๆกรุณาพยายามเข้ากับเขาให้ได้ยิ่งไปกว่านั้นพยายามอย่าอารมณ์เสียหากเขาทำให้คุณอุ่นเคืองไม่ว่าทางใด ขณะที่เว่ยรุ่ยกำลังขอความช่วยเหลือจากผู้สืบทอดของบริษัทอุปกรณ์ทางการแพทย์ชื่อหมิงเขาจำเป็นต้องเห็นด้วยไม่ต้องกังวลผู้อาวุโสจางผมสัญญาว่าจะให้เกียรติและสุภาพกับเขา ผมยินดีที่จะเอากำไรส่วนน้อยไปผมแค่ต้องการให้โครงการนี้ผ่านไปผมไม่ได้สนใจจริงๆว่าผมจะหาเงินได้มากแค่ไหน เว่ยจีรุ่ยวางไพ่ทั้งหมดไว้บนโต๊ะ ก่อนหน้านี้เขาหวังพึ่งโปรเจกต์นี้เพื่อผลกำไรตอนนั้นเขาไม่เต็มใจที่จะเอากำไรส่วนน้อยไปเลยด้วยซ้ำแต่สถานการณ์ตอนนี้ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเขาแค่ต้องการให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จเท่านั้น บริษัทอุปกรณ์ทางการแพทย์ชัวหมิงเป็นองค์กรที่มีหลักฐานมั่นคงและมีชื่อเสียงที่ดีหากเว่ยกรุ๊ปประสบความสำเร็จในการเจรจาข้อตกลงนี้จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ถือหุ้นได้อย่างแน่นอน ตราบใดที่ตกลงกันได้เขาก็จะสามารถประกาศให้สาธารณชนทราบได้ซึ่งหมายความว่ามีความเป็นไปได้สูงที่พวกเขาจะกู้คืนการสูญเสียจำนวนมากนี้ขึ้นมา แต่จางชวีหมิงรู้ดีว่าทำไมเว่ยฉีรุ่ยถึงยอมประนีประนอม เพราะตอนนี้เว่ยกรุ๊ปก็เป็นเหมือนกับปลาบนเขียงถ้าเขาไม่เปลี่ยนทัศนคติเว่ยกรุ๊ปทั้งหมดก็จะล่มสลาย แต่ข้อตกลงนี้จะขึ้นอยู่กับความปรารถนาของผู้สืบทอดของบริษัทอุปกรณ์ทางการแพทย์ชวีหลิง หากผู้สืบทอดตอบว่าไม่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเว่ยฉีรุ่ยจึงรอคอยอย่างใจจดใจจ่ออยู่ในสำนักงานของจางชวีหมิง เกือบ สิบสองนาฬิกาท่านรองทำไมยังไม่ปรากฏตัว เว่ยรุ่ยถึงกับนั่งนิ่งไม่ได้ ทุกๆสองสามนาทีเขาลุกขึ้นเดินไปมาหลังจากเดินไปได้สักพักเขาก็กลับไปนั่งลง จางชวีหมิงพูดติดตลกว่านายท่านไม่มีหนามงอกอยู่บนโซฟาในออฟฟิศงั้นเหรอ ขอโทษนะพี่จางผมแค่รู้สึกกังวลนิดหน่อย อย่ากังวลไปเลยการผ่านสิ่งเหล่านี้สักสองสามครั้งในชีวิตคุณก็จะได้เรียนรู้จากสิ่งนี้และเติบโตขึ้น เมื่อเว่ยรุ่ยได้ยินอย่างนี้เขาสงสัยว่าชายชราคนนี้ด่าเขางั้นเหรอแล้วใครล่ะที่จะอยากให้บริษัทเผชิญกับหายนะแบบนี้ หากเป็นวันธรรมดาเขาคงทะเลาะกับพี่จางไปแล้ว แต่ตอนนี้เขาไม่สามารถทำร้ายพี่จางได้ เมื่อเว่ยจีรุ่ยกำลังจะลุกขึ้นอีกครั้งประตูสำนักงานก็เปิดออก เว่ยจีรี่มองไปทางประตูด้วยความคาดหวัง ชายในชุดสูทหน้าตาหล่อเหลากำลังเดินเข้ามา คนนี้คือฉินชวน เขาเป็นบุตรนอกกฎหมายของฉันหงจื้อ ในขณะนั้นเว่ยจีรุ่ยก็ตกตะลึง ฉันชวนเป็นทายาทของบริษัทอุปกรณ์ทางการแพทย์ชวหมิงงั้นเหรอ นายน้อยฉันชวนยินดีที่ได้รู้จัก จางชวีหมิงกล่าวทักทาย ฉันชวนนัดกับจางชวีหมิงในตอนเช้าวันนี้พวกเขาจะมาคุยเรื่องบางอย่าง ก่อนหน้านี้พวกเขาคิดที่จะพบกันที่ร้านกาแฟแต่เนื่องจากผู้เฒ่าจางค่อนข้างสูงวัยฉันชวนคิดว่าเขามาที่สำนักงานของผู้เฒ่าจางจะดีกว่า จางชวีหมิงบอกพนักงานต้อนรับว่าถ้าฉันชวนมาก็ไม่ต้องแจ้งให้พาฉันชวนไปที่ออฟฟิศได้ทันที วันนี้ฉันชวนมีเรื่องธุรกิจที่จะหารือกับบริษัทอุปกรณ์ทางการแพทย์ชัวหมิงบริษัทอุปกรณ์ทางการแพทย์ชวหมิงคิดที่จะร่วมมือกับเทคโนโลยีของฉันชวนเพื่อสร้างแอปที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์ ผู้ประสานงานนี้คือเจียนอีหลิงเพราะเจียนอีหลิงถือหุ้นจำนวนมากในบริษัทเทคโนโลยีของฉันชวนเธอจึงเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหลัก ตอนที่เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดมีตาแต่ไม่เห็นไท่ซาน สอง เงินสองล้านหยวนที่เธอลงทุนในบริษัทของฉันชวนเมื่อ สองสาม ปีก่อนได้กลายเป็นสินทรัพย์จำนวนมหาศาล ยิ่งไปกว่านั้นในตอนนี้เธอถือหุ้นมากมายในบริษัทอุปกรณ์ทางการแพทย์ชื่อหมิงด้วยเช่นกัน ในเมื่อไม่ต้องการให้เงินทองรั่วไหลออกภายนอกเธอจึงประสานความร่วมมือระหว่างผู้อาวุโสจางและฉันชวน ผู้อาวุโสจางรู้ว่าเจียนอีหลิงเป็นผู้ถือหุ้นหลักของบริษัทตรงกันข้ามกับฉันชวนที่ยังไม่รู้ว่านักลงทุนในตอนนั้นคือเจียนอีหลิง ผู้อาวุโสจาง ฉันชวนทักทายจางชวีหมิงด้วยความเคารพ การร่วมมือในครั้งนี้นำโดยนักลงทุนรายใหญ่ของบริษัท ในขณะเดียวกันเขาเองก็มองโลกในแง่ดี เขาเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์การลงทุนของเหล่านักลงทุนเป็นอย่างมาก ความคิดเห็นของพวกเขาสอดคล้องกันอย่างน่าประหลาดใจ ยังไงก็ตามในตอนนี้เว่ยจีรุ่ยคาดเดาว่าฉันชวนซึ่งเป็นคนที่เขาพบในวันนี้จะมาเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของจางชวีหมิง ในขณะเดียวกันนี้หมายความว่าเขาเป็นท่านรองลึกลับ เว่ยจีรี่ก้าวไปตรงหน้าและทักทายฉันชวนอย่างกระตือรือร้น มิสเตอร์ฉันชวนผมได้ยินเรื่องเกี่ยวกับความสามารถอันโด่งดังของคุณในเป่ยจิงมาบ้างแล้ว จากนั้นเว่ยชีรี่ก็ยื่นมือออกไปด้านหน้าเพื่อจับมือกับฉันชวน ฉันชวนจับมือเว่ยจีรุ่ยอย่างสุภาพมิสเตอร์เว่ย มิสเตอร์ฉินชวนเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบคุณ มิสเตอร์เว่ยสุภาพเกินไปแล้วแม้นี้จะเป็นการพูดคุยพอเป็นพิธีแต่ฉันชวนก็ยังคงพูดอย่างสุภาพ ฉันชวนเป็นคนที่เข้าถึงได้ง่ายไม่เหมือนกับจำหวินเชิงที่มีนิสัยเย่อหยิ่ง ตราบใดที่อีกฝ่ายไม่ก้าวข้ามเส้นที่เขาตั้งไว้ฉันชวนจะไม่ทำให้คนอื่นอับอายในโลกธุรกิจ มิสเตอร์ฉินชวนคุณเป็นแบบอย่างของคนรุ่นผมมากจริงๆไม่เพียงแต่มาจากตระกูลที่ดีแต่คุณก็ยังไม่ลืมที่จะสร้างธุรกิจของตัวเองและขยายมันออกไป ดีกว่าคนที่ทำแค่รักษาธุรกิจที่บรรพบุรุษทิ้งไว้เว่ยรุ่ยยกย่อง นอกจากจะเกิดในตระกูลฉินแล้วฉันชวนยังก่อตั้งบริษัทด้วยตัวเอง ดังนั้นคำพูดยกย่องของเว่ยฉีรุ่ยจึงไม่ผิดแม้แต่น้อย ฉันชวนค่อนข้างระแวดระวังเมื่อเผชิญกับค่าชมของเว่ยจีรี่ ยังไงก็ตามเขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเว่ยกรุ๊ปในช่วงสองวันที่ผ่านมา ดังนั้นจึงเป็นไปได้สูงที่เว่ยฉีรุ่ยต้องการขออะไรบางอย่างจากเขา ไม่ว่ายังไงฉันชวนก็ไม่ได้แสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ในทางกลับกันเขาตอบกลับอย่างสุภาพและเฉยเมย แต่ดูเหมือนว่าเว่ยจีรุ่ยจะไม่เข้าใจสิ่งนี้เขายังคงพูดกับฉันชวนอย่างกระตือรือร้น จางชวีหมิงไม่สามารถเข้าไปขัดจังหวะการสนทนาด้านข้างได้เลย มิสเตอร์ฉินชวนคงจะเยี่ยมมากถ้าเราจะได้ร่วมงานกันคุณรู้ไหมแม้ว่าเว่ยกรุ๊ปจะประสบปัญหาเมื่อไม่นานนี้แต่หลักฐานของเราก็ยังคงอยู่ ฉันชวนยิ้มก่อนพยักหน้าหากมีโอกาสในอนาคต ผมรู้สึกว่านี่เป็นโอกาสที่ดีมากมิสเตอร์ฉันชวนลองพิจารณาดูก่อนได้ จริงเหรอครับแต่ไม่ว่าโอกาสนั้นจะดีหรือไม่ผมคงต้องพิจารณาหลายๆด้านถึงจะรู้ มิสเตอร์ฉินชวนพูดถูกแล้วถ้าคุณอยากตรวจสอบอะไรผมจะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ รอยยิ้มบนใบหน้าของฉันชวนค่อนข้างอึดอัด ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น หลังจากเคาะเบาๆสองครั้งประตูสำนักงานก็เปิดออกอย่างช้าๆเจียนอีหลิงเดินเข้ามาจากด้านนอก เจียนอีหลิงยังคงสวมชุดเดิมเช่นเคยเธอสวมเสื้อกันหนาวสีขาวกับกางเกงขายาวสีดำเครื่องแต่งกายของเธอหลวมและดูเรียบง่าย ผมยาวถูกมัดเป็นหางม้าดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ทันทีที่เขาเห็นเจียนอีหลิงสีหน้าของเว่ยรุ่ยก็มืดลง เธอมาทำอะไรที่นี่ นี่เธอเป็นวิญญาณร้ายที่ตามหลอกหลอนเขารีไง เมื่อนึกถึงความโกรธที่ได้รับจากจำหวินซึ่งเมื่อวานเว่ยรุ่ยก็อารมณ์เสียเมื่อเห็นเจียนอีหลิง แต่เนื่องจากฉินชวนอยู่ด้วยเขาจึงแสดงความไม่พอใจออกมาโดยตรงไม่ได้ เสี่ยวหลิงเธอมาที่นี่ด้วยเหรอจางชวีหมิงพูดด้วยสีหน้าที่ดูมีความสุขเธอมาที่นี่คนเดียวรีทำไมไม่บอกก่อนล่วงหน้าล่ะฉันจะได้ส่งคนไปรับเธอ คนขับรถมาส่งฉันมาที่นี่ รถของตระกูลจำคนขับรถของตระกูลจำและบอดี้การ์ดของตระกูลจำก็มากับเธอด้วย ตอนที่เจ็ดร้อยหกสิบแปดมีตาแต่ไม่เห็นไท่ซาน สาม ทุกวันนี้ไม่ว่าเจียหลิงจะไปที่ไหนก็จะตามด้วยคนของตระกูลจำทุกครั้ง ฉันชวนดีใจเมื่อเห็นเจียนอีหลิงเธอก็มาที่นี่ด้วยเหรอ สายตาของฉันชวนอ่อนลงเมื่อมองไปที่เจียนอีหลิงรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาก็อ่อนโยนเป็นพิเศษ อือเจียนอีหลิงพยักหน้าเล็กน้อย เมื่อเห็นแบบนั้นเว่ยรุ่ยก็ถามว่ามิสเตอร์ฉันรู้จักกับคุณหนูอีหลิงได้ยังไง เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันรู้จักกันมานานแล้วฉันชวนตอบ เมื่อเขากล่าวเช่นนั้นดวงตาก็หม่นหมองลงเล็กน้อย เขารู้จักเจียนอีหลิงก่อนจ่ายหวินเชิง แต่แค่พลาดโอกาสไปเท่านั้นเอง โอ้เว่ยจีรุ่ยตอบเขามองไปที่เจียนอีหลิงอีกครั้งรอยยิ้มบนใบหน้าเริ่มกว้างขึ้น เจียนอีหลิงเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากจริงๆถ้าเขาอายุน้อยกว่านี้สักเจ็ดหรือแปดปีเป็นไปได้ที่เขาจะสนใจผู้หญิงคนนี้ด้วย แต่ยังไงก็ตามเว่ยชีรี่ไม่เชื่อมั่นในเรื่องมิตรภาพที่บริสุทธิ์ระหว่างชายหญิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาเห็นสายตาที่ฉันชวนมองเจียนอีหลิงเว่ยชีรี่รู้ว่ามันดูคลุมเครือมากขนาดไหน เมื่อตอนที่เขายังเด็กเขารู้ว่าการจ้องมองแบบนี้หมายถึงอะไร ดังนั้นแม้ว่าฉันชวนจะอธิบายว่าพวกเขาเป็นแค่เพื่อนกันแต่ก็ไม่สามารถซ่อนความคลุมเครือระหว่างกันได้ ด้วยเหตุนี้เว่ยฉีรุ่ยจึงเริ่มมีแผนการบางอย่างอยู่ในใจแต่สิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้คือการแก้ไขปัญหาของบริษัท เว่ยฉีรุ่ยยังคงพูดคุยกับฉันชวนอย่างกระตือรือร้น จางชวีหมิงทักทายเจียนอีลิงอีกครั้งเขาเชิญให้เธอนั่งลงจากนั้นก็เดินไปหยิบนมร้อนมาให้เธอเอง ฉันอยากดื่มกาแฟเจียนอีหลิงอยากเปลี่ยนเครื่องดื่ม ไม่ได้จางชวีหมิงตอบดื่มมากไปไม่ดีไม่งั้นตอนกลางคืนเธอจะนอนไม่หลับ เจียนอีหลิง ในเมื่อการประท้วงไร้ผลเธอจึงทำได้เพียงยอมรับนมร้อนหนึ่งแก้วเท่านั้น ด้วยเหตุนี้เจียนอีหลิงจึงนั่งลงบนโซฟาพบปะแขกเธอถือถ้วยนมร้อนในมือขณะดูการสนทนาระหว่างฉันชวนและเว่ยรุ่ย มิสเตอร์ฉินชวนคุณคิดยังไงกับโครงการที่ผมส่งให้ไปก่อนหน้านี้คุณต้องการให้ผมบอกข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอีกไหม การเตรียมการนั้นใช้เวลานานพอสมควรเว่ยรุ่ยจึงอดไม่ได้ที่จะถามถึงเรื่องนี้ โครงการอะไร วันนี้ฉันชวนมาที่นี่เพื่อหาพูดคุยกับสมาชิกของบริษัทอุปกรณ์ทางการแพทย์ชื่อหมิงแต่เว่ยรุ่ยไม่ได้เป็นสมาชิกของบริษัทนั้น มิสเตอร์ฉินชวนคุณไม่พอใจกับโครงการนี้เหรอเว่ยรุ่ยถาม ผมไม่รู้ว่ามิสเตอร์เว่ยกำลังพูดถึงอะไร เดี๋ยวนะวันนี้เราไม่ได้นัดกันเพื่อคุยเรื่องนี้เหรอ วันนี้ผมมีนัดกับผู้อาวุโสจางผมยังไม่ได้นัดกับคุณเลยด้วยซ้ำมิสเตอร์เว่ยเข้าใจอะไรผิดไปเปล่าฉันชวนตอบเขาคิดว่าเว่ยจีรุ่ยอาจจะเข้าใจผิดหรือจำผิดคน เว่ยจีรี่ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหันไปมองจางชวีหมิง จางชวีหมิงยิ้มมิสเตอร์ฉินชวนเป็นแขกรับเชิญของฉัน สีหน้าของเว่ยรุ่ยดูเหมือนกับว่าเขากลืนแมลงวันเขาไม่ใช่ผู้สืบทอดที่ได้รับเลือกเหรอ จางชวีหญิงส่ายหน้า ฉันชวนไม่ใช่ท่านรองเหรอ แล้วเขาจะคุยกับฉันชวนเกี่ยวกับเรื่องนี้ตั้งนานไปเพื่ออะไรเสียเวลาจริงๆนายท่านรองคือใครกันแน่ เว่ยจีรุ่ยเหลือบริษัทมองนาฬิกาในสำนักงานเป็นเวลาบ่ายโมงครึ่ง แล้วนายท่านรองหลักเขาอยู่ที่ไหนทำไมเขาไม่มาล่ะ จางชวีหมิงยังคงยิ้มตอบไปเขาไม่ได้ตอบคำถามของเว่ยรุ่ยโดยตรง ฉันบอกไว้แล้วว่าจะไม่เข้าไปยุ่งเรื่องนี้นายไปคุยกับเธอด้วยตัวเองดีกว่าจางชวีหมิงตอบ นายท่านรองปรากฏตัวแล้วเธออยู่ต่อหน้าเว่ยฉีรุ่ยแต่เป็นเขาที่ยังไม่รู้ เว่ยจีรุ่ยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วเปิดแชทส่วนตัวเพื่อส่งข้อความถึงท่านรองและถามว่าเขาอยู่ที่ไหน ตอนที่เจ็ดร้อยหกสิบเก้ามีตาแต่ไม่เห็นไท่ซาน สี่ เว่ยชีรี่รอคำตอบจากอีกฝ่ายอย่างใจจดใจจ่อ ฉันชวนเหลือบริษัทมองแอปแชทด้วยหางตาของเขา นี่ไม่ใช่แอปพลิเคชันที่คนทั่วไปใช้กันอย่างแพร่หลายแต่เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ภายในบางองค์กรเท่านั้น บังเอิญที่เขาและนักลงทุนมักใช้แอปพลิเคชันนี้ในการสื่อสารระหว่างกัน ในปัจจุบันผู้คนชอบใช้แอปพลิเคชันนี้เพื่อพูดคุยเรื่องธุรกิจงั้นเหรอ หลังจากรอสักครู่เว่ยจีรุ่ยก็ยังไม่ได้รับการตอบกลับจากท่านรอง และด้วยเหตุนี้เว่ยฉีรุ่ยจึงเริ่มโกรธและวิตกกังวลในเวลาเดียวกันผู้อาวุโสจางเรื่องนี้ จางชวีหมิงยิ้มก่อนจะพูดว่าหนุ่มน้อยอย่าใจร้อนไปเลย ผู้อาวุโสจางตอนนี้ผมตกอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังหากเกิดไฟไหม้มันจะทำให้คิ้วของผมไม่แน่แน่ผมจะไม่กังวลได้ยังไงเว่ยรุ่ยอุทาน ในตอนนี้เว่ยฉีรุ่ยอยากจะสาปแช่งใครสักคน เขาอยากจะสาปแช่งท่านรองที่ไม่รักษาค่าพูด แต่เขาก็ไม่กล้าพูดอะไรต่อหน้าจางชวีหมิงถ้าเขาทำอย่างนั้นเขาคงไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกับบริษัทอุปกรณ์ทางการแพทย์ชวีหมิงอย่างแน่นอน อืมกังวลไปก็ไม่มีประโยชน์ทำไมไม่นั่งจิบชาสักถ้วยก่อนล่ะทำใจให้สบายจางชวีหมิงเกลี้ยกล่อม ผู้อาวุโสจางคุณคิดว่าผมจะมีอารมณ์มานั่งดื่มชางั้นเหรอ ท้ายที่สุดเรื่องของเว่ยกรุ๊ปก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับจางชวีหมิงเลยแม้แต่น้อยแต่หากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับบริษัทอุปกรณ์ทางการแพทย์ชัดหมิงจางชวีหมิงจะสามารถทำตัวสบายๆอย่างนั้นได้ไหม หลังจากที่ฉันชวนรู้ว่าเว่ยรุ่ยเข้าใจผิดคิดว่าเขาเป็นคนอื่นเขาก็อดที่จะหัวเราะไม่ได้ จากนั้นเขาก็นั่งลงข้างๆเจียนอีหลิงและเขายังเฝ้าดูเว่ยฉีรุ่ยที่เดินไปรอบๆด้วยความกระวนกระวายใจราวกับแมวบนหลังคาที่ร้อนระอุ ยังไงก็ตามเขาไม่ได้รีบร้อนที่จะคุยเรื่องธุรกิจกับผู้อาวุโสจาง ยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้เจียนอีหลิงก็อยู่ในห้องด้วย ดังนั้นเขาจึงไม่รังเกียจที่จะใช้เวลามากขึ้นในห้องทำงานของผู้อาวุโสจาง เว่ยจีรุ่ยบ่นกับผู้อาวุโสจางเป็นเวลานาน แต่ผู้อาวุโสจางดูค่อนข้างอารมณ์ดีเขาพูดคุยกับเว่ยรุ่ยสักพักส่วนเรื่องที่เว่ยรุ่ยร้องขอมันแค่เข้าไปในหูซ้ายก่อนจะทะลุออกจากหูขวาเขาไม่ได้รับฟังคำพูดของเว่ยจีรุ่ยอย่างจริงจังนัก ดังนั้นเว่ยฉีรุ่ยจึงเป็นคนเดียวที่พูดในสำนักงาน สุดท้ายแล้วเขาก็ทำได้แค่ออกจากสำนักงานไปด้วยความโกรธ หลังจากที่เว่ยฉีรุ่ยออกไปจางชวีหมิงก็เชิญเจียนอีหลิงและฉันชวนทานอาหารร่วมกัน ทั้งคู่ตอบตกลง ระหว่างมื้ออาหารจางชวีหมิงและฉินชวนหารือเกี่ยวกับความร่วมมือระหว่างทั้งสองบริษัท ที่โต๊ะอาหารจางชวีหมิงและฉันชวนพูดคุยอย่างฉะฉานเกี่ยวกับธุรกิจขณะที่เจียนอีหลิงทานอาหารของเธอไปอย่างเงียบๆเธอไม่ได้เข้าไปแทรกแซงการสนทนาของพวกเขา ราวกับว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเธอ ถึงแม้ว่าเธอจะไม่แทรกแซงการสนทนาแต่เจียนอีหลิงก็ยังตั้งใจฟัง ท้ายที่สุดแล้วการพัฒนาแอปทางการแพทย์นี้เป็นสิ่งที่เชี่ยนหลังให้ความสำคัญ หลังจากหารือกันระหว่างมื้ออาหารเสร็จแล้วมุมมองและความคิดเห็นของจางชวีหมิงและฉันชวนส่วนใหญ่ตรงกัน ฉินชวนเสนอตัวไปส่งเจียนอีหลิงกลับบ้านแต่เจียนอีหลิงก็ปฏิเสธข้อเสนอของเขา เมื่อไปถึงหน้าบริษัทฉันชวนก็รู้ว่าข้อเสนอของเขาไม่จำเป็นเพราะมีคนขับรถของตระกูลจำและบอดี้การ์ดรออยู่พร้อมแล้ว หลังจากที่ฉันชวนกลับไปจางชวีหมิงยิ้มก่อนจะถามเจียนอีหลิงว่าถ้าไม่อยากเจอเว่ยจีรุ่ยทำไมถึงนัดกับเขาล่ะ เพื่อความสนุกน่า เจียนอีหลิงตอบสีหน้าเธอดูจริงจังเป็นอย่างมาก จางชวีหมิงชะงักไปครู่หนึ่งเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าเจียนอีหลิงจะทำอะไรแบบนี้ จากนั้นเขาก็หัวเราะก่อนจะพูดว่า ดูเหมือนว่าเธอจะเกลียดเขามากเลยสินะเขาทำอะไรแย่ๆให้เธองั้นเหรอ เขาทำไม่ดีกับอาเชิง เจียนอีหลิงตอบ เมื่อได้ยินดังนั้นจางชวีหมิงก็เริ่มอิจฉาจำหวินเชิงเล็กน้อยแต่เป็นความอิจฉาที่ต่างจากความหึงหวงโดยสิ้นเชิง อาในท่านเชิงทำอะไรให้เธอเป็นห่วงเขาขนาดนี้กันนะหากเธอทุ่มเทให้กับบริษัทของฉันได้สักครึ่งหนึ่งฉันคงตายตาหลับแน่ๆตอนที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบนายท่านเชิงกลั่นแกล้งเว่ยฉีรุ่ย หนึ่ง จางชวีหมิงคิดถึงบริษัทใหญ่ของตัวเองมันยากมากสำหรับบริษัทของเขาที่จะได้รับความสนใจเพียงเล็กน้อยจากเจียนอีหลิง อาเจียนอีหลิงก็เหมือนเป็นราชาในสมัยโบราณเธอมีฮาเร็มสาวงามแต่เธอก็เอาแต่สปอยอาเชิงเท่านั้น อาเพิ่งแตกต่างจากบริษัทของคุณเจียนอีหลิงอธิบาย ใช่ใช่เขาแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงทั้งความหล่อของเขาการปฏิบัติต่อเธออย่างดีและยังสามารถเกลี้ยกล่อมเธอได้เป็นครั้งคราวอีกด้วยจางชัวหมิงบ่น อาชาติที่แล้วเขาทำอะไรไว้ถึงสมควรได้รับสิ่งนี้เท้าของเขาก้าวไปอยู่ในโลงศพข้างหนึ่งแล้วแต่เขาก็ยังถูกบังคับกินอาหารสุนัขโดยคู่รักหนุ่มสาวคู่นี้อีก เว่ยรุ่ยออกจากอาคารสำนักงานของบริษัทอุปกรณ์ทางการแพทย์ชัวหมิงด้วยความโกรธ การเจรจากับบริษัทอุปกรณ์ทางการแพทย์ชมิงล้มเหลวเขาควรจะทำยังไงต่อไป เขาไม่สามารถทนดูมูลค่าตลาดบริษัทของเขาลดลงอย่างต่อเนื่องในแต่ละวันได้ ขณะที่เขานั่งอยู่ในรถทันใดนั้นเว่ยรุ่ยก็นึกถึงฉันชวน ฉันชวนไม่ใช่คนที่เขาคิดว่าจะได้พบในวันนี้ แต่ฉันชวนคือคนที่จะสามารถช่วยเว่ยกรุ๊ปได้ เขาเป็นทายาทของตระกูลฉินนอกจากนั้นเขายังเป็นประธานของบริษัทอินเทอร์เน็ตที่จดทะเบียนอีกด้วยเขามีภูมิหลังที่แข็งแกร่ง สถานะทางสังคมของเขาทำให้เขาสามารถแข่งขันกับจำหวินเพิ่งได้ เว่ยจีรุ่ยยังนึกถึงสายตาที่ฉันชวนมองไปที่เจียนอีหลิงอีกด้วย ทันใดนั้นแผนก็ปรากฏขึ้นในหัวของเว่ยรุ่ยเขาสามารถได้รับสิ่งที่ดีที่สุดจากทั้งสองโลก แน่นอน เป็นวิธีการที่จะทำให้เขาได้รับความไว้วางใจจากฉันชวนและยังสามารถโจมตีจ่ายหวินเชิงได้อีกด้วย เว่ยฉีรุ่ยติดต่อคนของเขาอย่างรวดเร็วเขาขอให้คนของเขาไปที่อาคารสำนักงานของบริษัทอุปกรณ์ทางการแพทย์ชวีหมิง ตอนนี้เจียนอีหลิงออกจากอาคารสำนักงานแล้ว เมื่อเธอขึ้นรถเธอก็เริ่มเช็คอีเมลของเธอ ในขณะนี้ระบบเตือนภัยของเธอแจ้งเตือนอีกครั้งว่าเธอกำลังถูกติดตาม ดัชนีอันตรายระดับสาม ด้วยดัชนีอันตรายระดับสามนี่หมายความว่าคนที่กำลังติดตามเธอค่อนข้างแข็งแกร่ง บอดี้การ์ดที่คุ้มกันเจี้ยนอีหลิงก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเช่นกัน พวกเธอกำลังแลกเปลี่ยนข้อมูลกับใครบางคนผ่านทางเครื่องรับส่งวิทยุ หัวหน้าทีมด่วนโทรหาเจียนอีหลิงให้ฉันส่งคนไปตามประกบไหม ไม่จำเป็นเจียนอีหลิงตอบเธอคิดว่าบอดี้การ์ดของตระกูลจำน่าจะรับมือได้ พวกเธอไม่ใช่คนธรรมดา แม้ว่าบอดี้การ์ดของเธอทั้งหมดจะเป็นผู้หญิงแต่พลังการต่อสู้ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าผู้ชายเลยแม้แต่น้อย พวกเธอทำงานภายใต้คำสั่งของท่านรองของตระกูลจำพวกเธอถูกส่งมาดูแลเจียนอีหลิงหลังจากผ่านการสอบและการประเมิน โอเคถ้าเธอต้องการความช่วยเหลือเธอสามารถโทรหาฉันได้ทุกเมื่อหัวหน้าทีมด่วนกล่าวเขาไว้วางใจบอดี้การ์ดที่คอยคุ้มกันเจียนอีหลิง หากบอดี้การ์ดของตระกูลจำอยู่ในอันดับที่สองในเป่ยจิงก็จะไม่มีบอดี้การ์ดจากตระกูลใดกล้าบอกว่าตนคืออันดับหนึ่ง แน่นอนมันจะเป็นเรื่องราวที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงถ้าพวกเขากำลังพูดถึงเจียนเหิงผู้ชายคนนั้นบ้าไปแล้ว คุณหนูอีหลิงเราอาจจะต้องเร่งความเร็วของรถโปรดรัดเข็มขัดนิรภัยด้วยบอดี้การ์ดหญิงที่นั่งข้างเจียนอีหลิงเตือนเบาๆเจียนอีหลิงรัดเข็มขัดนิรภัยอย่างเชื่อฟัง จากนั้นรถก็เริ่มเร่งความเร็วก่อนจะเปลี่ยนเลนกระทันหัน เมื่อรถเร่งความเร็วขึ้นทำให้ผู้ที่กำลังติดตามอยู่รู้ตัวว่าถูกค้นพบแล้ว คุณหนูอีหลิงกำลังเสริมของเราจะมาถึงที่นี่ในเร็วๆนี้โปรดอย่ากังวลบอดี้การ์ดสาวให้ความมั่นใจกับเจียนอีหลิงจากนั้นเธอก็สื่อสารกับคนอื่นต่อไป อื้อ หลังจากนั้นเจียนอีหลิงก็วางแล็ปท็อปไว้เธอเช็คอีเมลโดยใช้แท็บเล็ตแทน เนื่องจากรถวิ่งค่อนข้างเร็วจึงไม่สะดวกที่จะใช้แล็ปท็อปอีกต่อไป เสียงเรียกของจำหวินเชิงตามมาทันที ไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน เจียหวินเชิงปลอบโยนเจียนอีหลิง ฉันไม่เป็นไรเจียนอีหลิงตอบอย่างใจเย็น คนขับรถให้เธอมีทักษะด้านการขับรถที่ดีไม่ต้องกังวลไป สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้